ก็ ประเพณีอีสานนะคะป้าท้ายบ้านก็จะมาป้า
ครับ จับแต่เอามือแตะ บาตร ว่าตามผมเด้อ ทานังเมปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง
นิพพานังปรมังสุขัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจยาโหตุ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
บิณฑภัตตานิ
บิณฑภัตตานิ
จตุปัจจยทานัง
จตุปัจจยทานัง
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บิณฑภัตตานิ
บิณฑภัตตานิ
จตุปัจจยทานัง ปฏิคคัณหาตุ
ปฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ข้าสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อาหารและบิณฑบาต
อาหารและบิณฑบาต
พร้อมทั้งปัจจัย
และพร้อมปัจจัย
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
รับแล้ว
รับแล้ว
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อิทังเมทานัง
อิทังเมทานัง
มาตาปิตุนัง
มาตาปิตุนัง
ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุญาตโย
สุขิตาโหตุญาตโย
อันว่าทานทั้งหลาย
อันว่าทานทั้งหลาย
ของข้าพเจ้านี้
ของข้าพเจ้านี้
จงเป็นไปเพื่อญาติ
จงเป็นไปเพื่อญาติ
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรีบุตตา
บุตรีบุตตา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และญาติพี่น้องทั้งหลาย
และญาติพี่น้องทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจาก
ถ้าท่านถึงสุขแล้ว
ขอให้ท่านมีสุขแล้ว
ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป
ขอให้ท่านมีสุขยิ่งๆขึ้นไป
ขอให้พบนักปราชญ์
ขอให้พบนักปราชญ์
พบศาสนา
พ พบศาสนา
มีทรัพย์โภคา
มีทรัพย์โภคา
ขอให้เป็นมีปัญญา
ขอให้มีปัญญา
เป็นสัมมาทิฏฐิ
เป็นสัมมาทิฏฐิ
ทุกๆ ชาติ
ทุกๆ ชาติ
ตราบเท่า
ตราบเท่า
สิ้นอาสวักขัยนู่นเทอญ
สาธุ
สาธุ ตีฆ้องนะครับ ตีฆ้องให้แน่น เอาเคนบาตร เคนบาตรก่อนค่อยถวายปัจจัยป้า เอาเคนบาตร เอาเคนบาตรก่อน เอาเคนบาตรก่อน เอาเคนให้ครูบาเลยครับ เคนบาตร เคนพาเข้าครูบาเลย
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสสยปัจจโย อุปนิสสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi. Natthi.
ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ทุกประการเทอญ ต่อไปรับพรเป็นภาษาบาลีจากทางคณะสงฆ์
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca sato jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu.